อา
น่ารักตามทีมงานเลยครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราด้วย เปิดตัวครั้งแรกพรีเซนเตอร์ของพวกเราด้วย
ใช่
ตัวครั้งแรก Puppy Love ของเราเหรอ
นะครับ ใช่
อืม <laughs> เปิดตัวครั้งแรกของผลิตภัณฑ์ครับผมของมามิครับ
ของ ใช่ครับผม ใช่ของมามิครับผม
อืมแล้วถ้าให้เล่าย้อนกลับไป Puppy Love ของเราจำได้ไหมตอนอายุเท่าไหร่
โอ้
มันนานมากเลยนะ
Puppy Love เหรอ
นึกว่าจะวันนี้ซะอีก
อืมอ๋อ
อืม
เดี๋ยววันนี้ <laughs> ครับผมก็ผมเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันน้องสุนัขเนาะน้องสุนัขตัวแรกของผม
อืม
มัน Puppy Love ยังไงบ้างเรารักมันแค่ไหน
ครับผม
ก็คือมันตอนนั้นได้วัยวัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนแบบเราก็รักเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าอยากให้เขาแบบได้อ่าได้ไปเดินเล่นได้ทานอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราแบบเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากเขาแต่แค่รู้สึกว่าเรารักแล้วเรามีความสุขกับกับเขา
อืม
อืม
ผมขอเป็นตุ๊กตาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกันครับผม เป็นตุ๊กตาที่แบบว่าได้มาตั้งแต่จำความไม่ได้ จนมาถึงตอนนี้ก็ยังน้องน้องน้อง
จำความได้อยู่ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้จำได้ใช่ไหมว่าเป็นตุ๊กตาเรา
จำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ครับ แต่ว่าตอนตอนนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่าน้องก็จะแบบเหลืองบ้างตามกาลเวลาก็คือแบบตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างงี้
อ๋ออืม
น้องชื่อตุยยุยครับน่ารัก
ตุอะไรนะ
ตุยยุย
ชื่ออะไรนะ
ตุยยุย
ตุยยุย
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตุยยุย
ตุยยุย
อ่ะพูดแบบนี้ชื่อตัวชื่ออะไรชื่อว่า
ตุยยุย
ตุยยุยน้องชื่อตุ
ชื่อเขาเหรอ
น้องตุยยุย
ยยุยอ๋อคือตั้งให้
ใช่
เป็นที่มาที่ไปของชื่อมาจาก
ไม่มีครับผม อันนี้ผมเรียกตั้งแต่เด็กๆ ตุยยุย
ตุยยุย
ยุยยุยยุย
ตุยยุย
คล้ายๆหมอนเหม็นป่ะ
ก็ก็มีกลิ่นครับ <laughs> เพราะว่ามันสิบกว่าปีแล้ว
เออ
ยี่สิบปีใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นวันนี้มันยังอยู่ไหม
อยู่ครับ แต่ว่าน้องหางด้วนไปแล้วครับ
ห่างด้วย
เอาทำไมเรากัดมันหรือว่ามันหลุด
ไม่ได้กัดครับผม มันขาดตามกาลเวลาครับผม เป็น puppy love ของผมครับ
เออ
อ่าจริงหรือเปล่าห่วงเหรอ
ห่วงมาก ไม่มีแล้วนอนไม่หลับ
จริงๆเราเอามาให้เขาลองดมบ้างไหมให้บอสลองพิสูจน์ว่ามันมีกลิ่นไหม
อืมจะดีเหรอครับ
บอสปฏิเสธแต่บอสต้องแบบได้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้น้องกลับมามีหางให้เออ
เออรู้สึกไงบ้างนี่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลยแม้ซีรีส์จะจบไปแล้ว
รู้สึก ครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบได้เป็นพรีเซนเตอร์กับของทางมามิเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยก็ตื่นเต้นดีใจเหมือนก็เพิ่งใหม่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังทำตัวไม่ถูกก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวฝากมามิด้วยนะครับผม
ครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเรานะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนนะครับผมแล้วก็ได้ถือผลิตภัณฑ์น่ารักๆดีๆแบบนี้นะครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากมามิแล้วก็ฝาก Boss Noeul ด้วยนะครับ
อืมเพราะหลายคนจะมองว่าลิปสติกอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายแต่สมัยนี้เด็กผู้ชายก็จะต้องมีใช้ติดตัว
ใช่ครับผมมองว่าอ่าสมัยนี้คือไม่ว่าจะเป็น
เพศอะไร
เพศอะไรวัยอะไรนะครับก็คือการดูแลตัวเองอะ
ก็ เป็นเรื่องสำคัญใช่ครับผม
เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับผม
แล้วผมมองว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์กันแดดหรือลิปสติก tint อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ใช่ครับผมก็คือถ้าเหมือนแบบว่าเราต้องออกไปเจอกับผู้คนออกไปเจอผู้ใหญ่หรือออกออกไปเจอสังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอะเสริมต้องเสริมแบบ
อยากอืมอยากจะมีริมฝีปากที่สวย
ใช
สีสันส่ดใสไปให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมครับ
ถ้าเราเอาแบบออกไปแล้วแบบปากซีดเนี่ยโอ๊ยก็ไม่ได้เราก็ไม่สามารถ
อืมต้องฉ่ำ
ไม่
สร้างแบบ
ตลอด
มั่นใจไม่
first
เวลา
ต้องฉ่ำ
มั่นใจ
impression ได้เนี่ยเราก็ต้อง
ต้องฉ่
<chuckles>
แบบสร้างความประทับใจให้เขาอะไรเงี้ยครับผม
ำอ่ะเลย
แสดงว่าโนอึลก็ต้องเติมบ่อยเพราะว่าเรากินบ่อย
ใช่ครับผมเลียปากบ่อยมาก
กิน ลิป กินลิป <laughs>
ลิป
ใช่ครับ
เออ
แล้วด้วยความที่แบบว่าพอมาเป็นพรีเซนเตอร์ลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
เตรียมริมฝีปากไว้ยังไงบ้าง
โอ้ริมฝีปากก็ต้องบำรุงเนาะ
ใช่ให้สุขภาพดีครับผมจะได้ทาติ้นออกมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่
สวยๆครับ
อย่างจริงๆติ้นของเรานี่ก็คือมีแบบพวกสารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงริมฝีปากอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
แล้วแล้วเมื่อกี้ที่ทาให้กันนี่คือเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพปากของโนอึลเป็นยังไงบ้างคะบอส
ก็
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะสุขภาพปาก
ดีครับนุ่มนุ่ม
อันนี้หมายถึงไอ
นุ่ม
ตอนอยากรู้ไงตอนทาเอ่อ
ตอนทาหรือหมายถึงตอนเล่น เอ็น ซี
อุ๊ย <chuckles>
โนอึลต้องแยกไอ้ยบอสต้องแยกออกให้พี่นะ
ตอนทาตอนทาคือเราจะรู้เลยว่าเวลาเราแบบป้ายลงบนปากเนี้ยคือปากก็จะเด้งสู้กับ
เออ
เด้ง
ลิปเลย
เด้งสู้อะไรเด้งสู้ที่เราทา
เด้งสู้ใช่ใช่ครับผม
ผมนึกถึง
ต้องอธิบายให้มันละเอียดพี่สับสน
ผมนึกถึงหมูสามชั้นที่แบบมัน
เออ
<laughs>
เออคิดเหมือนพี่เออคิดเหมือนพี่รู้สึกไงบ้างว่าแม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ว่าเราส่งแฮชแท็กของเราก็ยังติดเทรนด์อยู่เรื่อย
ก็รู้สึกจริงๆก็อยากขอบคุณโบโน่ทุกๆคนเนาะ
ใช่ครับผมขอบคุณทุกความรักทุกการ support เลยครับไม่ว่าจะเป็นจากพี่แฟนคลับทุกคนจากทุกคนที่ให้โอกาสเราจากพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบเห็นเรามาตั้งแต่เราเป็นยังตัวเล็กอยู่ตอนนี้ก็ยังตัวปิ๊ดเดียวอยู่เหมือนกัน
ใช่
ๆเออ
<chuckles> ครับผม
ใช่ครับ
ก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็จะขอพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นบอสและอื่นที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะอย่างหลายคนล่าสุดก็คือคนเขามาถามเรื่องทรงผมของ
อ่าหุ้ย
อ๋อ
เขาให้พี่บอสวิเคราะห์ว่าน้องตัดทรงนี้เราโอเคไหมหรือว่ายังไงเพราะว่านี่ก็คือจะลากไซแล้ว
ก็ก็คือ
จะกลางหลังแล้วนะ
คือคือผมก็เลยก็คือไม่ใช่อะไรนะคือผมมาถามเขาว่าโหพูดไทยได้ไหมเนี่ย
เออ
เออคือแบบเหมือนแบบเหมือนแบบเอ่อต่างชาติมากอะไรเงี้ยใช่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเนาะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเลยคือผมไปดูแบบอย่างคลิปอ่าเก่าๆอะไรเงี้ยเห็นเขาผมสั้นๆเนาะเขายังดูแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักอยู่อะไรเงี้ยแต่พอวันนี้แบบโอ้โห
เจแปนลุกไปเลยนะ อ่ะ นั่น
เราชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ
อันนี้เป็นสิงโตมาเลยนะเป็นสิงโตมาเลยนะ
ก็ชอบครับได้เห็นในลุคที่แตกต่างไปก็รู้สึกไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือยิ่งพอยิ่งเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็นแบบพัฒนาการความแบบความหล่อความน่ารักของเขาอะไรเนี้ยความมีเสน่ห์ของเขาเนี้ยมันก็แบบออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าชอบครับ
เราชอบไหม
อืมตัดภาพมาที่บอสก็คือจะซอยติดเก็บเก็บขึ้นมาอย่างเดียวเลย
ผมก็เดี๋ยวต้องรอเร็วๆนี้ผมก็อยากทำสีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะทำสีอะไรดี
เอออย่างของโนอึลคือยังไงทำไมถึงปล่อยให้มันดูแบบ
อ๋อคือผมเป็นจริงๆทรงเนี้ยเป็นทรงที่ผมไว้ตั้งแต่แบบสมัยก่อนนู้นแล้วครับผมแล้วก็มาตัดเพราะว่ามารับบทเป็นน้องเรนในบรรยากาศรัก The Series สีนี้กับทรงนี้เป็นสีที่แบบชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอมีโอกาสตอนนี้ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องก็เลยอ่ะถือโอกาสย้อมผมทำผมทรงเดิมละกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม จริงๆมันดูแลยากสำหรับเราอะ
ดูแลยากไหมคือผมยาวผมเป็นคนที่ขี้รำคาญก็เลยเวลาอยู่บ้านผมก็จะผูกจุก
อืม
จุกแบบตรงเนี้ยครับผมแล้วก็ ส่วนถ้าดูแลยากน่าจะเป็นเรื่องเส้นผมมากกว่าเพราะว่าเรากัดหลายรอบแล้วก็ต้องแบบดูแลผมให้สุขภาพดีมันจะอาจจะมีการช็อตจากการโดนความร้อนอะไรอย่างงี้ทุกวันเพราะเราทำงานครับผม
อืม สีฟองสีผม
อืมแสดงว่าพออยู่บ้านก็คือเป็นสิงโตเลยหัวฟู
ก็ ใช่ครับเป็นสิงโตครับ
<laughs>
จริงๆนี่คือกัดแล้วหรือว่าอยากจะอยากทำสีอีกหรือว่าไง
<laughs> กัดแล้วครับกัดไปห้ารอบเลยครับ
โอ
โอ้
ใช่ครับ
้
จริงเหรอหนังหัวเรายังอยู่นะลูก
ใช่ครับ ยังยังอยู่ดีครับผม
จริงๆเราจะมีแนะนำพี่บอสไหมว่าถ้ากัดแล้วมันจะต้องแบบไหนมันจะต้องทนเจ็บแค่ไหน
ใช่ โอ้
<laughs> รอบแรกไม่ต้องทนรอบสอง เริ่มรู้สึกรอบสามสี่ห้าก็สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
รอบต่อไปก็คือไม่เหลืออะไรแล้วนะก็กลับไปไว้ผมเหมือนเดิม
โอเคครับก็คือไม่เป็นไร skinhead เลย
เออเอออ่ะสุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนๆที่เขายังติดตามอย่างวันนี้ยังมานั่งกันเต็มเลย
<laughs> นะ อ่า ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบรักและ support พวกเราเนาะพวกเราก็จะทำอ่าทุกวันให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนาเป็น Boss Noeul ที่ เก่งขึ้นเรื่อยๆและทำให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขด้วยกันมากที่สุดครับ
ครับผมเหมือนกันครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆแรง support ทุกๆความรักเลยนะครับผมแม้ว่าบรรยากาศรัก The Series จะจบไปได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีคนตามคอยติดตามคอย support มาเสมอมาก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็อาจจะมีอะไร เพิ่มเติมหรือว่าจะมีอะไรงานอะไรใหม่ๆ
ไปใน ทิศทางไหนอะไรยังไงก็รอติดตามทาง
ในทิศทางไหน
มี วาย Official ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่ามีแน่ๆเนอะ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
อุ๊ย
มีแน่ๆใช่ไหม
อืม
คืออ่ามีแน่ๆไหมนะคือ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
ผมพูดไม่ได้ละสิ
ช่วงนี้เราก็มีมีเป็นแบบ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ หน้าเราไม่มีพิรุธหน้าเราธรรมดาปกติธรรมชาติ
ครับไม่มีพิรุธครับไม่มีครับ
เออ
รอติดตามทาง Official เลยครับ
เอ
<laughs>
อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขึ้นไปยืนข้างบนเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ข้างบน